สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ โอ้โห2 อาทิตย์ที่ผ่านมาฝนตกหนักมาก ดูชั้นวางผักแม่มะลิซ้อนสิคะ ฝนกระหน่ำลงมานะคะ เนี่ยผักบุ้ง ผักคะน้ายอดก็มีสภาพเป็นแบบนี้ละค่ะ ต้นล้มลุกคลุกคลานเลยค่ะ ก็เดี๋ยวจะตัดผักบุ้งไปผัดสักหน่อยนะคะ นี่ก็จะเป็นคะน้ายอดนะคะ ที่แม่มะลิซ้อนปลูกทิ้งไว้ ปลูกไว้หลายเดือนแล้วนะคะ ปลูกไว้ตั้งแต่ปลายฤดูหนาว แล้วก็เก็บกินมาเรื่อยๆ เก็บกินมาตลอดนะคะ พอเก็บกินเสร็จปุ๊บเวลาเราตัดน่ะ เราเหลือโคนต้นไว้ประมาณ2 นิ้วนะคะ แล้วเขาก็จะแตกให้เรากินเรื่อยๆ เห็นไหมคะ เนี่ย แตกยอดออกมาใหม่ เก็บกินได้มากกว่า10 ครั้งแล้วนะคะ พอแตกยอดแตกต้นออกมาใหม่ อวบๆอ้วนๆเลยค่ะ นี่แหละค่ะ วิธีตัดผักกินนะคะ อย่าไปตัดต้นตอจนมิดจมดินนะคะ ก็ตัดให้เหนือต้นตอประมาณ2 นิ้ว แล้วเราก็จะได้ไม่ต้องปลูกใหม่นะคะ เขาจะแตกยอดออกมา เห็นไหมคะ แตกยอดออกมาตึมเลยค่ะ ต้นตอแค่2 ต้น ก็จะแตกยอดแตกต้นออกมาใหม่ เยอะกว่าเดิม เราก็ใส่ปุ๋ยหมัก บำรุงปุ๋ยรดน้ำไว้ นี่ช่วง2 อาทิตย์ที่ผ่านมาไม่ได้รดน้ำเลยนะคะ ฝนตกตลอด ฝนตกน้ำท่วม โคราชน้ำท่วมเยอะมาก ได้ผลกระทบจากเขื่อนลำเชียงไกรนะคะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะตัดคะน้า ตัดผักบุ้งไปผัดใส่หมู ผัดใส่กุ้งสัก 2-3 ตัวกินกับข้าว นี่เห็นไหมคะคะน้าปลอดสารพิษที่เราปลูกเอง นี่เห็นไหมคะ ตัดให้เหนือจากโคนต้นตอเขาประมาณ2 นิ้วนะคะ วิธีตัดคะน้าไว้กินนานๆ เดี๋ยวเราไปผัดคะน้ากับผัดผักบุ้งกันนะคะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนก็จะผัดเลยนะคะ ใส่น้ำมันพืชนิดหน่อยนะคะ ใส่น้ำมันพืชนิดหน่อย แล้วก็ใส่กระเทียม กระเทียมสับ ผัดกระเทียมให้หอมนะคะ ผัดกระเทียมให้เหลืองให้หอม แล้วก็จะทำให้ผัดผักเรานี่หอมอร่อยมากนะคะ ผัดกระเทียมให้หอมให้เหลือง แล้วก็ใส่เนื้อหมูลงไปนิดนึง แล้วก็คั่วเนื้อหมูให้หอมกลิ่นกระเทียม คั่วไปเรื่อยๆแม่มะลิซ้อนผัดไฟกลางนะคะ ไม่ใช้ไฟแรงมากใช้ไฟกลาง ผัดไปจนเห็นไหมคะ กระเทียมจะเหลืองแล้วก็หอม เนื้อหมูก็จะหอมนะคะแล้วก็ใส่กุ้งลงไปผัดต่อ กุ้งนี้แม่มะลิซ้อนใส่ช่องฟรีซไว้นะคะตัดหนวดตัดกลีกุ้งออก ปากแหลมๆของกุ้งใส่น้ำมันหอยลงไปนะคะหน่อยนึง น้ำปลา ซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่อย่างละหน่อย อย่าใส่มากเดี๋ยวเค็มนะคะค่อยๆหยดลงไป ค่อยๆหยดลงไปใส่เยอะเค็มจะทำให้เสียรสชาติ แล้วก็ผัดเนื้อหมูผัดกุ้งนะคะ ให้หอม นี่ผัด ทำกับข้าวใจเย็นๆนะคะค่อยๆผัดไปแล้วก็ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลประมาณครึ่งช้อนชา แล้วก็ผัดให้หอม ผัด เนื้อหมู ผัดกุ้ง กับเครื่องที่เราใส่ให้หอม แล้วค่อยใส่ผักลงไปนะคะ ผัดให้หอมไปเรื่อยๆจะทำให้ผัดผักของเราเนี่ย รสชาติอร่อย พอเราผัดเนื้อสัตว์คลุกกับ กระเทียมเจียว จะทำให้ ไม่มีกลิ่นคาว หลังจากนั้น ก็ ใส่ ผักบุ้ง ใส่คะน้าลงไป ผักบุ้งเนี้ยก็เลือกใบเหลืองๆออกก่อนนะคะแล้วก็มาตัด ชิ้นหนึ่ง ผักบุ้งผักคะน้าเนี่ยตัดชิ้นหนึ่งให้ ยาวประมาณ2นิ้ว จะง่ายในการกินคำต่อคำ ล้างให้สะอาดก่อนนะคะผักบุ้ง ตัดใบเหลืองใบที่แก่ๆออก แล้วเราก็มาผัด เห็นไหมคะ ผัดจนสุก เป็นผักปลอดสารพิษซึ่งเราปลูกเอง เนี่ยดูขั้นตอนวิธีการทำกินของแม่มะลิซ้อนนะคะเนี่ยเป็นผักที่เราปลูกเองเรากินเราก็สบายใจได้รับคุณค่าอาหารตลอดเราผัดกินเองผงชูรสก็ไม่ต้องใส่ เราก็ผัดไปเรื่อยๆให้ผักนุ่มแล้วก็ผักสุก ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ ว่าจะชอบผักนิ่มแค่ไหน แม่มะลิซ้อนก็เอานิ่มขนาดกลาง ก็ผัดไปเรื่อยๆ ให้ผักสุกผักนิ่ม เห็นไหมคะ พอผัดเสร็จน่ากินมาก แม่มะลิซ้อนไม่ แกะเปลือกกุ้งออกนะคะ เพราะแม่มะลิซ้อนชอบกินคางกุ้งค่ะ แล้วพอเรา
อาทิตย์นี้ยังไม่ได้ถ่ายเลย
ผัดกุ้งอ่ะ เราใส่ไปทั้งเปลือก รสชาติในการกินเวลาเรามากินเรามาปอกเนี่ย มันจะได้รสชาติดีกว่า ลองทำดูนะคะ มันจะหนึบหนึบแล้วมันจะหวาน ความหวานในตัวกุ้งก็จะอยู่ในเปลือกกุ้ง ไม่ไปไหน แล้วเราก็จะได้กินคางกุ้งด้วย ใกล้สุกแล้วล่ะนะคะ รู้สึกว่าจะสุกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ น่ากินมากเลย เดี๋ยวใส่จาน ตักใส่จานนะคะ ผัดผักบุ้ง ผัดผักจานนี้นะคะ จะกินกับ ข้าวต้มก็ได้ ข้าวสวยก็ได้นะคะ เนี่ย มีประโยชน์มาก ได้ทั้งสารอาหาร จากผัก มีไฟเบอร์ ทำให้ไม่ท้องผูก แล้วก็ได้โปรตีนจาก เนื้อสัตว์ นะคะ ได้โปรตีนจากเนื้อสัตว์ แล้วก็ได้วิตามินจากผัก เป็นผักปลอดสารพิษที่เราปลูกในบ้านนะคะ ค่ะ วันนี้แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ